คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับวันศุกร์ที่ 25 นะครับผมเมษายนพศ 2568 นะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้าน หลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับจะเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดาจดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นก็มีนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสังมหาจักรวติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติ โหนตุไม่หังนะโมพุทธสะนะโมธัมมสะนะโมสังฆสะ เสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายาสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพลังก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ บารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ ขอจงบันดลบันดาล ให้เลขธูปนะครับที่จุดออกมาในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำนะครับ วันศุกร์นะครับที่ 25 เมษายน พศ 2568 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนได้เถิดสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิป สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ FC พี่น้องที่ชอบในทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ